ท่าไหนที่ชอบ
หันหลังครับ
หัน หลัง
The Dog
เรียกพี่ว่าอีหมาเรียกพี่ว่าอีหมาเดี๋ยวนี้
ผมกินได้หมดทุกอย่างไม่เลือกมันก็หิวแล้วโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ย
จริงเหรอเพิ่งจะสิบเก้าเองอีดอกก็ยี่สิบกว่าไม่พากูไปโรงเรียนเลยเหรอเลขมงคลที่เราชอบ
ห้าหกบวก
ว้าว วันนี้เราขอมอบของเรากินน้ำกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วเซ็กกับรอยสักเรื่องอะไร
เลือกรอยสัก
พี่มีรอยสักมีเซ็กกับพี่ได้ไหม
ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้กูก็มาถึงราชบุรีเลยเพราะว่าเขาบอกว่าคนนี้คือตัวเด็ดราชบุรีดังมากหน้าอีทพร้อมโอนเคพัสัน เอส ซี บี พร้อมเด้งแล้วก็ปั่นหนึ่ง เรามาอยู่หลังกาแฟอีดอกเข้าใจป้า อ่ะโอเคปั่นเสร็จเราก็มาต่อเราก็ได้เจอตัวน้องเราก็เลยขอ contact น้องมานะคะตอนนี้เราก็อยู่กับน้องแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูเก่งนะไม่ใช่น้องนะพี่เอมอะ
ไม่มันปกติ อ่ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับชื่อน้องกันนะครับผมอายุสิบเก้า
เนาะ น้องกัน
คนละ คนราชบุรี
คนราชบุรีตั้งแต่กำเนิดเลยปะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่เคยเจอวะรู้ว่ากูเกิดเร็วไปหรือว่ายังไงตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ตอนนี้รับจ้างขึ้นผลไม้อยู่ครับในสีเมืองแล้วก็เป็นงานอดิเรกก็จะขายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่อ๋อใช่เพราะว่านางดังมันจะขายลอตเตอรี่ตอนแรกพี่คิดว่าเห็นรูปเราเราคิดว่าเออเป็นแบบเอาของเพื่อนมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือขายจริงจังเลย
ขายจริงจังขายเอง
ขายมานานยังคะ
ขายของตัวเองมาประมาณสามงวดสามสามงวดสี่งวด
สามงวด ก็ประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ก็โอเคอันเนี้ยชื่อรายการว่าทรงเอรู้จักทรงเอไหม
ใช่ รู้จักครับ
ทรงเอของเราคืออะไร
เอผมก็คือน่าจะเป็นผู้ชายมีรอยสักอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ขับกระบะซิ่งแต่งตัวแบบซีซีโอกระเป๋าสะพายข้างนิดนึง
อ่า อ่าจำเป็นต้องไปกุชชี่ไหม
ไม่จำเป็นก็ได้ฮะแต่
แต่ขอให้มีแบบ crossbody แล้วก็เป็นแบบซีซีเดมันโอหน่อยรอยสักแขนสั้นแขนยาวอย่างเราเนี่ยถือว่าเป็นทรงเอไหม
อ่าแนว ในมุมผมผมไม่ได้มองผมเป็นทรงเออะเพราะว่าศิลปะบนร่างกายมากกว่า
นี่ตอบดีรู้สึกยังไงเวลามีคนมาเรียกว่าเฮ้ยไอ้นี่ไงทรงเออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ติดนะครับเพราะมันแล้วแต่คนจะมอง
เราไม่ได้มองว่าทรงเอเป็นแบบไม่เลิศอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราสักไหม
ใช่ สักครับ
สักตรงไหนบ้างขอดูหน่อย
หน้าอกครับ
มีหน้าอกมีตรงไหนอีกมีท้องด้วย
ท้องแล้วก็แขน
ไม่เชื่อหรอกใครจะเชื่อว่ามีตรงท้องเนี่ยไม่มีใครเชื่อกูเลยไหนขอดูตรงนี้หน่อยตรงนี้ที่ว่ามีตรงนี้
นี่ก็จะเป็นนี่ครับ จะมีนี้
อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่ feel แบบแขนสั้นแขนยาวอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะก็เป็นรอยสักแบบปกติน่ารักเขาบอกว่าจริงไหมที่บอกว่าคนที่มีรอยสักอ่ะไม่ชอบมีขน
ใช่ครับเป็นฟิลศิลปะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคน
แล้วเรามีขนไหม
มีครับ
ตามแบบขนรักแร้ขนหน้าแข้งอะไรอย่างนี
อ่าใช่ขนรักแร้ขนขน้แขนอะไรเงี้ยครับ
แหมโว้ยจำเป็นไหมที่บอกว่าทรงเอจะต้องขับรถแรงกว่าคนปกติ
มันก็ไม่จำเป็นอยู่ดีส่วนมากคนเขาอาจจะชอบในแนวเดียวกันชอบขับรถเร็วเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่า เพราะว่าไหนๆแต่งรถมาทั้งทีก็อยากจะเบิ้ลให้เสียงดังหน่อยเราขับรถเร็วไหม
อ่า ก็ถ้าเร็วเวลารีบ
แต่ปกติก็ชิวๆ
ใช่ครับ
เราชอบคลาสสิกหรือว่าชอบรถแต่ง
ชอบคลาสสิกครับ
ชอบคลาสสิกมากกว่าอ๋อก็เป็นแบบผู้ชายวินเทจเลยแบบนี้ถามได้ไหมทำไมถึงแบบเริ่มสัก
ใช่ เริ่มจากอกหักเป็นคนซาดิสครับชอบเจ็บตัวมันเป็นแบบเหมือนอกหักไม่รู้ว่าเจ็บแค่ไหนแต่คืออยู่ดีก็อยากสักแล้วก็เป็น
อายุประมาณเท่าไหร่ตอนสัก
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดคิดยังไงกับเวลามีคนบอกว่าอีพวกที่เป็นรอยสักเนี่ยคือคนไม่ดี
ก่อนที่เราจะสักตอนเด็กๆเราก็โดนปลูกฝังมาอย่างนั้นแต่พอเราโตขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าสังคมอ่ะมันแบ่งเองโดยที่ไม่ต้องเป็นต้องมีรอยสักเราเราเจอคนที่มีรอยสักดีๆทั้งเยอะแยะผมก็เลยไม่ได้มองในมุมนั้นเลย
ก็เฉยๆใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วปัจจุบันเราขับรถอะไร
ใช่ ขับรถมอเตอร์ไซค์เวฟครับเวฟ
เวฟอยากขับดูคติไหมเลขบัญชีนะพี่สามารถซื้อให้เราได้หลายๆคัน
ก็
<laughs> ไม่ได้เราจะถามน้องอย่างนี้ไหมล่ะแล้วเวฟเราแต่งปะ
ครับ ไม่แต่งครับเดิมๆ
ทำไมถึงชอบเดิมๆปกติคนขับเวฟอย่างน้อยก็ต้องแบบลงล้อหน่อยแบบเปลี่ยนเบรกปาดเบาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดิมมันดีอยู่แล้วตัดปัญหาเรื่องโดนจับด้วย
ทำไมเขาดูโลกสวยจังวะเขาดูเป็นคนดีมากอันนี้ก็คือปกติใครๆก็อยากรู้ทรงเอตามนู้นตามนี้มีรอยสักอะไรปกติเรามาถามเรื่องเลขมงคลที่เราชอบดีกว่ามีสี่เก้า ห้าสอง ห้าหก ห้าหกบวก
เลขตัวเองเนี่ยครับห้าหกบวก
ว้าว วันนี้เราขอมอบของเรากินน้ำกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วกินน้ำแล้วก็ชอบเลขห้าหกใช่ไหมพี่ก็ชอบระหว่างเซ็กกับรอยสักถ้าให้เลือกเลือกอะไร
น้ำ ครับ เลือกรอยสัก
จริงนะให้เลือกทีนึง
เซ็กก็ได้
พี่มีรอยสักมีเซ็กกับพี่ได้ไหม
ครับ
เอ้ยน่ารักสถานที่แปลกๆเคยไหม
ไม่เคยครับ
ปกติก็จะที่ห้องอย่างเดียวเหรอระเบียงเคยไหม
ครับ มีบ้างครับพี่
โซฟา
นี่อ่ะ <laughs> มันก็หิวแล้วโต๊ะกินข้าวอะไรเงี้ย
จริงเหรอเลิศเพิ่งจะสิบเก้าเองอีดอกก็ยี่สิบกว่าไม่พากูไปโรงเรียนเลยเหรอท่าไหนที่ชอบ
หันหลังครับ
หัน หลัง
The Dog
เรียกพี่ว่าอีหมาเรียกพี่ว่าอีหมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้น่ารักนะคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้หึงไหม
เคยเป็นคนขี้หึงครับหึงอารมณ์ร้อนอะไรอย่างงี้
เคยอารมณ์ร้อนที่สุดถึงขั้นไหนที่คิดว่าแบบเออกูนิสัยไม่ดีเลยว่ะกูเป็นคนขี้หึงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์ร้อนที่สุดถึงขั้นไหน ก็เดินเข้าไปกระชากผู้ชายแล้วแบบเป็นใครอะไรเงี้ย
แต่ถ้าคนนั้นเป็นกระเทยทำไงอ่ะก็ยังต่อยอยู่
ก็หน้าแตกอย่างนั้น ก็เคยมีแบบประสบการณ์นั้นแบบหึงหึงมาก
อ่า
เขาก็พูดมาเฉลยว่าอ๋อทำไมอ่ะคือเป็นตุ๊ดอะไรเงี้ย
เป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยหรอแต่ตอนนี้ก็คือดีขึ้นแล้วแล้วก็ย้ำอีกทีว่าโสด
ใช่
โสดเลยสเปคที่เราชอบแบบไหน
สเปคที่ตั้งไว้มันก็มีฮะแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ชอบตรงสเปคสักอย่างบางทีก็แบบสเปคก็จะเป็นตัวเล็กอะไรเงี้ยฮะตัวเล็ก
อ่า อยากรู้ว่าสเปคมันเป็นไง ตัวเล็กๆสูงสักร้อยยี่สิบหนักสักแปดโล
สูงสักแปดสิบหนักสักโลง
<laughs> ผิวขาวหรือผิวคล้ำ
เรื่องผิวไม่ได้ซีครับแต่ถ้าขาวก็ได้
ผมสั้นผมยาว
ยาวครับ
นมเล็กนมใหญ่
ไม่ซีครับ
ได้หมดเลย
ครับ
นมเท่ากันเลยได้ไหม <laughs> ชอบให้คนมาจีบหรือว่าชอบไปจีบเขา
ชอบให้คนมาจีบครับ
คนแบบไหนที่เรารู้สึกว่าอีมากถ้าแบบคนแบบนี้มาจีบคือไม่เอาเลยอะไรเงี้ย
ตอนก่อนอาจจะแบบไม่ชอบผู้หญิงทะลึ่งพอเราได้เคยได้คบแล้วมันรู้สึกว่าเออทำให้ชีวิตเรามีสีสันมีความสุขมันก็เลยเปลี่ยนสเปคจากแบบชอบผู้หญิงแบบแบ๊วๆกลายเป็นชอบผู้หญิงแนวทะลึ่ง
อ่า ผู้หญิงแบบแบบว่าน่าเบื่อพี่จะบอกให้พี่ไม่แบวเลยพี่เนี่ยมันทะลึ่งสุดๆ <laughs> เป็นคนแต่งตัวสไตล์ไหน
ไม่รู้ว่าจะเป็นสไตล์ไหนอะเราจะใส่แบบเสื้อผ้าแบบที่มัน
อ่า
match กันไม่ก็สีดำทั้งชุด
ติดไหมจะต้องเป็นแบรนด์
ไม่ติดครับส่วนมากเสื้อผ้าผมก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบตามตลาดนัดมือสองอะไรเงี้ย
อืมเคยแต่งตัวที่แปลกที่สุดที่แบบโอ้โหไปถึงเพื่อนมึงไอ้กันกูไม่คบกับมึงหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นรองเท้าแบบ Converse Jack อย่างเงี้ยครับผมเอาตากฝนทิ้งไว้ให้มันดำแบบเหมือนลาขึ้นแล้วก็มาใส่กางเกงตัวรถล้มอะไรเงี้ยก็มาตัดให้มันสั้นๆใส่
อ่า อ่า ให้ดูแบบเซอร์ที่สุดอะไรเงี้ยเรามันหล่อนี่เรามันเป็นไอ้คนหล่อเรามันจะแต่งตัวยังไงก็ได้นี่อะไรที่ทำให้เป็นสิ่งที่เรามีความสุขมากที่สุด
ครับสรุปเจอถุนมากเลย จะเป็นเพื่อนครับเล่นสเก็ตสังสรรค์ปาร์ตี้กางเต็นท์
ปกติเล่นสเก็ตอย่างเดียว เคยวิ่งไหมวิ่งสเก็ตขายอะไรเงี้ย
ใช่ครับ เคยจะวิ่งอย่างอื่นวิ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> มีไอดอลในดวงใจไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแบบอยากเป็นเหมือนใครเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใช่
อยากเป็นตัวเอง
ใช่
งานในวงการสนใจจะเข้าไหม
ถ้ามีก็สนใจครับก็อยากดันตัวเองเพราะว่าที่บ้านก็ไม่มีฐานะอะไรอะไรเงี้ยเราก็ต้องสร้างด้วยตัวเองหมด
อืม น่ารักจังเลยอ่ะโสดจริงเหรอไม่เชื่อหรอกใครจะไปเชื่อวะอ่ะอันนี้เป็นคำถามที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องเสี่ยงตีนกันทั้งคู่มีรอยสักเป็นนายกได้ไหม
ครับ ได้นะครับเอาจริงๆต่างประเทศอะนะเขาให้คนมีรอยสักเป็นตำรวจเป็นข้าราชการตัดภาพมาที่ไทยหัวเกรียน
อ่าอ่าอ่า อ่า
เอ๊ะ
<laughs> กูว่า อี พี เดียวเชื่อกู <laughs> อีดอก็ถือว่าในความรู้สึกเรามันไม่ได้เด็กมากแล้วก็สิบเก้าแล้วก็ทำงานเลี้ยงตัวเองด้วยแล้วก็ส่งที่บ้านไปอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปถามคำถามแบบว่าให้มันดูแบบเก๋กว่านี้ฟังพี่ดีๆอันนี้เขาเรียกว่าเอมคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนที่พี่กินเองเพราะพี่เป็นคนดื่มเหล้าหนักมากแล้วร่างกายพี่ก็โทรมชื่อก็บอกเลยว่าเอมคอลลาเจนนอนน้อยสิวเซียนสิวอุดตันเป็นเป็น feel แบบหน้าโทรมสิวหนองสิวอักเสบอะหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองถ้ากินครบหนึ่งกล่องผิวจะรู้สึกว่าเปลี่ยนไปสองอาทิตย์ผิวจะลื่นขึ้นจริงๆดูผิวพี่น่าสัมผัสไหม
เล่นสายตาด้วย
เออเดี๋ยวพี่จะให้เซตนี้ให้เรากลับไปกินที่บ้านเลยเพราะใครสนใจนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สี่ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีกินสองกล่องเห็นผลกินสี่กล่องได้ผัวแบบนี้นี่กินมาหกกล่องไม่รู้ต้องลุ้นเอาวันหน้างานอันนี้เป็นช่วงระทึกใจระทึกใจเลยนะอ่ะขอดูอันนี้หน่อยเราต้องหยิบขึ้นมาเลยเพราะอันนี้เราจะจำไม่ได้นะคะแม่พร้อมหรือยัง
ครับ
ต้องตอบภายในสามวิตอบช้ากว่าสามวิโดนหอมแก้ม โดยคุณตำรวจ
ต้องต้องต้องโบบะ
โบ๊ะบะเลยเร็วเลยนะพร้อมอยากให้กินน้ำหนึ่งที
โอเค ครับ <laughs>
อ่ะชนแก้วหน่อย พร้อมนะคะ
ครับ
อันนี้คือความจริงของน้องกันเด็กราชบุรีของเราเริ่มมือซ้ายมือขวากี่รอบต่อวัน
ซ้าย สองครับ
พานขึ้นพานลง
ลงครับ
กางเกงในสีอะไร
ดำครับ
ขึ้นค่อมหรือโดนค่อม
ทั้งคู่ครับ
ญี่ปุ่นหรือไทย
ทั้งคู่เหมือนกัน
นมเล็กนมใหญ่
ไม่ชี้ครับ
คางเสียงไหนหนึ่งสอง ตอบเลยนะคะสดหรือถุง
ถุงครับ
อ่อนหวานหรือซาดิส
ทั้งคู่ฮะ
หวานหรือขม
ผมครับ
กระเทยหรือกระเทย
ครับ
ดีมากพี่ชอบมากอะไรแบบนี้อันนี้พี่ไม่ได้ list มาเขาทำมาให้อุ้ยหน้าแดงเลยอ่ะหมายถึงกู น้องน่ารักก็คือตอนนี้โสดไม่มีสเปคใครก็ได้ที่คุยด้วยสบายใจเราคิดว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ไหม
ก็ถ้าไม่มีแฟนก็เจ้าชู้นะสำหรับผมแต่ถ้ามีก็คือหยุดคนที่มันมีอยู่แล้วอ่ะมันดีอยู่แล้ว
อืม อันนี้พี่ถามเผื่อๆเลยติดไหมถ้าสมมติว่าจะต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นที่คุยกับเรา
มันก็อาจจะมีเช่นนั้นใช่
ต้องเป็นผู้หญิงเพราะชอบผู้หญิงแล้วถ้าสมมติมีเพศที่สามหรือ แอล จี บี ที อย่างเงี้ยทำให้เราสบายใจอย่างเงี้ยเราคุยได้ไหม
ก็คุยได้นะครับถ้าเป็นแบบคุยเป็นเพื่อนพี่น้องเนี่ยได้
อ่า แบบนั้นแต่ไม่ได้เกลียดไม่ได้อี
ไม่ใช่
อยากจะบอกอะไรถึงคนที่คิดจะสักหน่อย
คิดให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าสักแล้วคือจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณจะเป็นข้าราชการไม่ได้แต่ทำงานในบางอย่างไม่ได้
อืม จำเป็นไหมชีวิตคนคนหนึ่งเกิดมาต้องเป็นข้าราชการ
ไม่จำเป็นนะครับเพราะตอนเด็กก็ถูกปลูกฝังว่าโตขึ้นมาให้เป็นข้าราชการเราก็แหกสักก่อนเลย
แล้วตอนนี้ถ้าเลือกได้เป็นข้าราชการกับโยนผลไม้เราจะเลือกอะไร
ผมเลือกโยนผลไม้เราสร้างตัวเองอ่ะเราไม่ได้มาเป็น ขี้ข้าใคร
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มตื่นเต้นเข้าไปทุกทีเลย
ปีนี้ อี พี เดียวแหละกูว่า
ไม่คือหมดเลย
เอาต้องใช้ว่าไม่ได้เป็นลูกน้องใคร
ไม่ได้เป็นลูกน้องใครนั่นแหละนั่นแหละ
เออเพราะว่าโยนผลไม้แล้วก็เป็นตัวเราเพราะเราสร้างขึ้นมาเอง
ใช่
ชอบกินอะไรถามเลยแบบน่ารักน่ารักชอบกินอาหารอะไร
<laughs> ก็มีอาหารไทยครับเผ็ดๆบ้าง
ชอบแซ่บๆอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ส้มตำชอบไหม
ได้ครับ
ชาบู
ได้
สเต็ก
ผมกินได้หมดทุกอย่าง
จริงเหรอ
ไม่เลือก
มันเราดังมาจากอะไรอ่ะพี่อยากรู้ทำไมคนเขาถึงแชร์แบบน้องกันน้องกันกันเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
จากใน TikTok ก็น่าจะเป็นแบบรูปก่อนเปลี่ยนตัวเองกับหลังเปลี่ยนตัวเอง
ขอดูได้ไหม
ได้ครับ
ไหนขอดูหน่อย
แนวนี้ฮะ
อ้วนก็ดีนะ แต่เอาจริงๆเลยอ่ะได้หมดไหนก็ได้ตอนนั้นก็ได้พี่หลอกดีก็คือเปลี่ยนตัวเองมาดังมาจาก TikTok อะไรแบบนี้
พอมาเป็นคลิปนี้เสร็จก็มีกระแสลอตเตอรี่มาต่อเลยใช่
ลอตเตอรี่เข้ามาอ่ะวันนี้เราจะลองให้กันลองจีบพี่อ่ะสมมุติว่าเราเราเพิ่งเป็นแฟนกันมาลองจีบกันพี่เป็นแบบสเปคกันเลยสมมติพี่เป็นผู้หญิงแบบน่ารักมากให้กันลองจีบจริงจังเลยนะถ้าจีบได้เธอจะได้พี่ไปครอบครอง
มองหาเจ้าของแต่ว่ายกให้ตัวเอง
<laughs> มองก่อนอืมอ่ะลองจีบดูสมมติเรามาเดทกัน
ไหมอะไรเงี้ยเนี่ยป้อน
จริงเหรอ
ใช่ครับก็จะแบบ
แต่คนอยู่เยอะมากเลยนะเธอเธอไม่อายเขาเหรอถ้าเธอป้อนเราอะจริงเหรอ
ไม่อายครับ มือสั่นเลยเขิน
จริงเหรอ
ครับอ่าแป้งอย่างเดียวกัน
อืมแล้วทำไมยังไงอะวันเนี้ย
เอารถมาเองอะไรอย่างงี้
จริงเหรอแต่พ่อเราเอารถกลับไปแล้วเราจะกลับบ้านยังไงดีอะ
เดี๋ยวไปส่ง
ทำไงดีอะพ่อไม่อยู่บ้านด้วยแล้วก็ห้องพ่อเราอะเธอตอนเดินเข้าบ้านอะเขาชอบไม่ล็อกห้องใช่ปะแล้วถุงยางของพ่อเราอะไซส์เดียวของเธอเลยอะอยู่เต็มห้องพ่อไปหมดเลยอะแต่เราอยู่คนเดียวว่ะ เธอไปส่งเราหน่อยได้ปะ <laughs> อันนี้มันดูคันมากอะสมมติพี่เป็นคนจีบดีกว่าอันนี้มาคนเดียวเหรอ
ครับมาคนเดียวฮะ
ไปไหนต่ออะ
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อกินข้าวยัง
ยังครับ
อยากรวยไหม อันนี้ไม่ได้อันนี้ไงอันนี้ใส่ตอนจริงแล้ว
<laughs> ไว้ใส่ ไว้ใส่
ก็จะเป็นแบบนี้น้องก็ดูน่ารักถ้าสมมติว่าใครอยากจะอุดหนุนลอตเตอรี่ของน้องจะบอกว่าก็ฝันกันต่อไปเพราะกูดีลแล้วว่าหลังจากนี้เวลาน้องเอาลอตเตอรี่มาขายกูจะรับซื้อทุกปึ้งชื่อน้องการอยู่ราชบุรีบ้านอยู่แถวไหนของราชบุรี
อยู่บ้านไร่อู่เรือครับ
บ้านไร่อุ่นเรือก็คือทางไปวัดเพลง
ใช่ครับ
อ๋อทางนู้นเลยปกติเล่นสเก็ตที่ไหน
เดอะไนน์ครับตลาดเดอะไนน์
เดอะไนน์ก็อยู่แถวนู้น
ใช่ครับ
แล้วขายลอตเตอรี่ที่ไหน
สิบเอ็ดโมงถึงห้าหกโมงก็จะอยู่ในสีเมืองครับ
อืมอ่ะเปิดวาร์ปหน่อยตอนนี้ขอ ไอ จี น้องกันเนี่ยค่ะน้องกัน
ครับ underscore ครับ N T P S W G N ครับแล้วก็ underscore
ถ้ามีคนทักไปแล้วบอกว่ามาจากรายการทรงเอที่พีเอ็มทีวีก็ไม่ต้องตอบใครทั้งนั้นได้แค่กดไลค์ให้เขาอย่างเดียวรู้ไหมบอกว่าผมมีแฟนแล้วครับอ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรคะฝากผลงานเลยค่ะฝากกล้องนี้เลย
ผลงานก็ไม่มีครับแต่ก็ ผลงานอะไรอ่ะ
ไม่ผลงาน
ผลงานอะไร
อะยังไงดีอะ
เราเอาไม่มี
ให้คนอ๋อกูขอโทษให้คนแบบว่าติดตามเราอะไรแบบนี้ช่องทางไหนได้บ้างนอกจาก
อ่า ติดตามเราก็
ไอจี
ก็
อะไรอย่างเงี้ย
Facebook ครับแล้วก็ N A T T H A N P O L S A W A N
อืม เป็นคนร้องเพลงเพราะไหม
ก็มีบ้าง
ขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมร้องให้พี่
เพลงที่เหมาะกับพี่เอ็มอ่ะ
เออแบบว่าเหมาะกับพี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเร็วมันต้องมาไม่ต้องเขินพี่โสดลูก
คิดไม่ออกอ่ะมันเขินอ่ะ
เดี๋ยวใครส่งให้พี่ฟังละกันแล้ววันนี้รายการทรงเอของเราก็ต้องจบแล้ว อี พี นี้อันนี้ถือไม่รู้จะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แต่จะบอกว่าเราจะต้องจบไปก่อนอันนี้คือน้องกันถือว่าเป็นตัวท็อปราชบุรีเลยก็ว่าได้อาจจะมีมากกว่านี้แต่เรายังหาไม่เจออันนี้ถือว่าก็ตรง taste ใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้ทรง เอ มากแต่ก็คล้าย เอ อยู่เพราะว่ามีแบบรอยทรงรอยสักเป็นสไตล์นี้คำว่าทรง เอ ไม่จำเป็นจะต้องติดยาเพราะทรง เอ ที่เราพูดถึงไม่ใช่ทรงเอเย่นแต่เป็นทรงเอสุภชัยสำหรับ อี พี นี้เราลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องคุณเอมด้วยนะครับ